รงสูงสูงยิงเป็นเลเซอร์เลยน่ากลัวจัด
จริง เอาแค่ rank Plat นี่ก็เริ่มตึงแล้วนะไม่ใช่ rank Silver นี่ก็เริ่มตึงมือแล้ว นี่ jetpack ประมาณนี้ก็เริ่มตึงแล้วเนี่ย
ยิงเหมือนไม่มีแรงดีดเลยอะ
ใช่พี่โดนมาแล้วเนี่ย ตอนนี้พี่โดนมาแล้ว ดูเดือดซี ครับ อย่างนี้ไม่มี
ไม่ครับ
คอมต้องสเปคแรงไหมครับถึงจะเล่นได้สเปคกลางๆครับถึงจะเล่นได้ครับสเปคต่ำไม่แนะนำครับ
แอดโจ๊กเกอร์บอยเปิด performance เอาก็ได้ครับลื่น
มันในมีคนเปล่าไหนดูซิ โอ้ยมีคนนะมีคน
นี่พี่บินอยู่ครับ
ดาวหนึ่ง หมูหลวง เอาเขาไปเจอเพื่อนก็ไม่ทำไมปล่อยให้เพื่อนอยู่คนเดียว เขาน่าจะจำมา
สองคนพี่ อยู่กับรถ
เห็นแล้ว
สอง
ดาวหนึ่ง ข้างในอ่ะฝากซ้ำไปหน่อย มีฮอปเป็นไหวตีนี้ ผิวเหรอวะ มึงผิวเหรอ ผิวเหรอวะ
ล้มหนึ่งพี่
เหลือพี่ตัวหนึ่ง
หมดครับ
สวย แล้วใครมานั่งอยู่กับพี่วะเนี่ย ใครไม่รู้นั่งหิว
ผมไปเก็บไอ้คนนั้นฮะ
ทำทรงพี่เหรอวะน้อง
60พี่เลือดขาว
หมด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  จุบเลยจุบเลยจุบเลย เอ้า
ไม่ได้เก็บพี่ล้ม
มาหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่งมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไหวชิว
คนพี่คน
อ๋อไอตี้นั้นนี่หว่า ไอตี้ที่พี่ยิงไปก่อนหน้านี้นี่ ดาว ห้าวไงไม่เข้าเรื่องไอ้สอง ล่วง ห้าวห้าวมึงอะ กวนตีนกูเหรอ <laughs> กวนตีนกูเหรอ ดูด้วยไอ้สองมึงเล่นอยู่กับใครฮือ เปรี้ยวเหรอ
ข้างในพี่อยู่ข้างบนพี่
นะ เดี๋ยวมีคนหนึ่งก่อน เพื่อนอยู่ไหนไอ้หนุ่ม มันเก่งไอ้หนุ่ม จีจีบรโอ้รถติดอีก นะ1-3ก็ตามนั้นแหละนะครับผมนะ โทษทีแบบกูตึงไอ้หนุ่ม เจ้าพี่ลงจริงๆเหรอวะ เราฟาร์มกันข้างในต่อเลยเนี่ยฟาร์มเสร็จแล้วก็ยิงเหรียญเอามาให้พี่ด้วยนะ เฮ้ยมันยิงอยู่มันยิงอยู่มันยิงอยู่ ใครมันยิงวะ ยิงอะไรวะ อ้าวมันยิงกันเอง โอ้ยหายาก่อน มียาป่ะมียาป่ะ พี่ได้แล้วพี่ได้แล้ว ไม่ได้ยาเล็กว่ะ
สู้สู้
ซาบางโผนี่โก้จริงซาบางโผนี่โก้จริงยิ้มมีเสน่ห์แก้วเฮ้ย มึงช้าว่ะพีชน้องชาย กูรอบว่ะตัวที ช้าว่ะน้อง ชมงามชมตาซาบางโผนี่โก้จริง ใครมียามายาให้หน่อย เฮ้ย
วงแรงแรง
เฮ้ยวงแรงจริงนะเนี่ย เฮ้ยเราไม่มีใครรีบยิงเอาบอสอ่ะ ทำอะไรกันอยู่รีบยิงเอาบอสได้แล้ว โอ้เกือบล่วงดีนะวิ่งมาเจอยาพอดี เอาเหรียญมานี่
ไปในวงนะพี่
ไปก่อนเลยไปก่อนเลยอ้าวเหรียญอยู่ไหนวะ
อยู่กับผมพี่เข้าวงพี่
อ้าวบักนี่ เดี๋ยววะ มาละ เหลือเหรียญจกสดูไหมที่เราต้องไปเอา มา ยิงเหรียญมาบักทำหน่อย ไป เลย เมื่อคืนนี้ผมในดิสคนเดียวเลยทิ้งอะไรเรียกตั้งนานแล้วไม่มา ไอ้ทิ้งก่อน
คนข้างหน้า
ยืนเรียกตั้งนาน
คนข้างหน้า
เอาวันละมัน
ในบ้านพี่ แปลแล้วพี่
15
ร่วงหนึ่ง
ล้ม
ตัวขี่รถหนีตัวหนึ่ง อย่าตุย ร่วงหนึ่ง พี่ถอยฮิวแป๊บนึง เฮ้ยอย่าค้างโอ้โหเกมดีคุณภาพดี ไม่อยู่ช่วยแล้ว
โอเค
ตายขับรถไหนมึงอะ เรียบร้อย หารถ ทำทรงเปรี้ยวไง เดี๋ยวของจริงอ่ะ มีคนอยู่พี่ตีหนึ่ง สองตัว มาเล่นไอ้ปืนพกไอ้นั่นน่ะ มาละ
126พี่
มาละมาละมาละกำลังไป
ก่อแตก อยู่บังเกอร์ไออยู่ใน
หลังเข้าตัวหนึ่ง ดาวตัวหนึ่ง ตายหมด พี่ฝากชุบเล่นต่อด้วย มันจะบินออกตัวหนึ่ง บินออกสามตัวเลย
ยาอยู่ข้างหน้านะ
เอาเลย จะเป็นนินจาอันดับหนึ่งอะต้องผิว ขาต้องแข็งมือต้องไวครับ
ข้างหน้าพี่
โอ๊ตมันยิงเล่นโอ๊ตมันยิงเล่นไม่มีอะไร
ปีนอยู่
มีคนเช็คแพ็คคนหนึ่งพี่
ฮะมีเหรอ
นี่ครับผ่าน
โอ้โหกำลังจะไปเอาตีอันนี้ หาในตีนี้ก่อนได้ไหม
107แล้วที่ โอเค
ตุยคารถอะบอกเลยอะ เรียบร้อยตุยคารถ เฮ้ยเป็นไงบ้าง
แต่
ตรงนี้หมดแล้วใช่ไหม พี่ไปเลี้ยงข้างบนต่อแล้วกันอ่ะ ไปรุ่นเกมไวฮะ เหลือ20คนครับ อยู่ด้านบนเหรอนี่ เหมือนเขาจะแคมป์วงนะครับ ใครสน
ข้างล่างมี3ตัวพี่ ในอุโมงค์ครับ3ตัว
ข้างบน ข้างบนเล่นถุงมือฮัลโหล
ห้องล่างอุโมงค์ครับ
สามตัว
อย่าเข้าไปข้างในอย่าเข้าไปข้างในเล่นข้างนอกเล่นข้างนอก
อยู่ห้องล่างกันพี่
เอาข้างบนก่อนดิเอาข้างล่างไว้ก่อน
ดูว่า
ข้างบนเนี่ยพี่ยิงดาวแล้วตัวนึงน่ะ
ล้มหนึ่ง 78
ดาวอีกหนึ่ง
หลังบ้านคนหนึ่งครับ2คน
คนมาอีกที่
ดาวอีกตัวนึง
เบี้ยวมาตัวหนึ่งครับ
5 9ตัว เจ็บที่
ดาวตัว
994ที่ ตัวขี่รถเจ็บหนักแล้วมีเสื้อขาว ข้างบนบ้าน
ตาย
หมดอย่างเดือดอ่ะคนดู เฮียมันต้องอย่างนี้สิวะ นี่แหละเขาเรียกว่ามัน สุดติ่งกระดิ่งไงวะเลยสุดหล่อ
คนมาข้างหน้านี่
Come on Come on man ขอบคุณครับหวานอย่างน้อยในช่างด้วยนะครับขอบคุณครับ ตอนนี้เหลืออีก13คนสุดท้าย โรตี้ผมด้วย มาข่าวมาแล้ว เหลืออีก11คนสุดท้าย
รถพี่รถ ที่รถครับ
รถทิ้งเลย
บ้าน
เฮ้ยล้อไปทางไหนวะ
ที่
ทำไม
ตรงนี้มีคนหนึ่งครับ
เจ็บแล้วเจ็บแล้วดาว
เฮ้ยล้อไปทางไหนวะเมื่อกี้เนี่ย คนดูเห็นเหมือนกันไม่ใช่คนดู
ในพุ่มพี่
สอง มันลงมา ร้อยหนึ่งที่
เอาละ ตัวนี้ตัวสุดท้าย วิ่งยิงเดียวอ่ะผมอ่ะ มันจัดเลยว่ะลงแรงประมาณเนี่ยกำลังพอดีเลยเนี่ย ไม่ตึงมือเกินไป ไม่มีแล้วทนดูของเนี้ยหมดละน่าจะหมดละผมยิงไป21ตัว <laughs> วิ่งยิงเดียวอะตอนเนี้ย เอาดิน้องชายอย่าให้ถึงมือพี่ ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย ไปแคมป์ไหนกันเนาะ เรียบร้อยตายคารถ ชนะต่อเนื่อง3เกมแล้วอะในแรงอะ เอาจัดจัด ไอ้ก็ตึงเกินหันนะ